สวัสดีครับผม สวัสดี นานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็จะพานานาทุกท่านมาตกปลา อยู่ที่บ่อตาลเดียวครับผม เป็นวันเสาร์ ที่ 26 ครับผม <coughs> ก็ เป็นอาทิตย์แรกเสาร์แรกของ ปีใหม่ไทยที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่ามื้อนี้ ปลาจะกัดดีบ่ อาทิตย์ที่แล้วบ่ได้มาครับผมอาทิตย์ที่แล้วยังอยู่ แถวโซนอยู่บ้านครับผมบ่ทันได้กลับมาจากทำงาน นานาก็บ่ค่อยหลายครับผมมื้อนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ 20ประมาณนี้ครับผม บ่หลายครับผม เดี๋ยวจั่งใดคอยติดตามครับผม8 โมง ครับพบกันครับ ครับผมจะเริ่มแล้วครับ มาเบิ่งกัน เลย โอ้โหขึ้นจริงๆด้วยตรงนั้นเนี่ย นะตรง หน้าต้นนั้น ตกกันเลยเว้ย เนี่ยกัดใกล้ๆนะ
กัดใกล้ฝั่งนู้น
ใช่ใช่
กันข้างหน้า
ต้องล้วงเอา โหฝั่งนู้นกัดตลอดเลยเว้ยนี่นะคนนี้เขาก็กัด ตรงนี้ไม่มี นี่ไงนี่ไงตรงนั้นอะขยับเลย หลุมนั้นจริงๆด้วย เขาได้คนละตัวสองตัวแล้วยังไม่โดนเลยเนี่ยเขา ไม่เห็นเลยนะเล็กเงียบ นี่ไงหนาเขาสองตัวแล้วนะ ยังไม่กัดเลย ต้อง จริงๆยืนอยู่ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้วนะเดินมาทำไมวะเนี่ย ขยับขยับครับ ขยับขยับไปเลย จริงป่ะ ยังไม่สะกิดเลยเนี่ย
เพิ่มหัวมาด้วยที่ว่าใช้หัวเดิมก็ดีอยู่แล้ว
นี่ไงฝั่งนู้นกัดฝั่งนู้นจริงด้วย หรือว่าแล้วแต่คน
ฝั่งนู้นโดนฝั่งนู้นหมดเลย
ใช่ ตกกัดเลยเว้ยอยู่ฝั่งนู้นเลยจริงๆด้วย
ตกเว้ย
อยู่ฝั่งนู้นจริงๆด้วย ตรงนี้ว่างเปล่าเลยบ่อ ตรงที่จ่าดวงตัวนี้ อุ้ยเกี่ยวกันกับปะนาเขา
อยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
ไหนล่ะ ทำไมมันไปด้วยกันล่ะนี่ เอาเกี่ยวปากกันเฉยเลย อะไรครับเดี๋ยวแป๊บนึง อะครับ เฮ้ย มันเป็นยังไง หรือต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นเลยเหรอ มีโล3
ผมหวั่นใจนี่ตัวแรก
หลุดเหรอ
ติดฝั่งเลยอัด
อ๋อ
ติดฝั่ง
ดียังดูดติดอ่ะ
จะยกอยู่แล้ว
ปลาบ่อปลามันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ไม่เอาไม่ซ้ำเลยตึ้งเมื่อกี้
เห็นไหม
ไงโดนเลยเว้ย
ที่เดิม
ที่เดิม
มันก็มีตัวมันกัด
มันมีแต่มันไม่มันเลือกกัดไงเอา ปลายางเล็กแล้วบ่ ปลายางน้อยแล้ว
ไปยัง
หัวเล็กแล้ว
ใส่นี้เล็กไม่ได้แล้วต้องใช้ยางใหญ่ มากัด
โอ้สะกิดแค่ทีเดียวเอง จุดสุดอะ
ได้กี่ตัว
ตัวเดียวกัดสักตัวเดียว สะกิดตัวเดียวเอง กัดตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวเอง งงใจจริงๆเลยไม่มีอะไรสะกิดอีกเลยอะ มิดคอเลยเว้ย ใหญ่เว้ยตัวนี้
เฮ้ย
วันนี้ไม่ค่อยคุยได้ปลาเยอะจัง
ไม่ได้เลย
เอ้าเปิดที่เปล่าก็แดกด้วย
จริงเปล่านะเมื่อกี้เนี่ยไม่โม้
เห็นอยู่ปะยะ
เบิร์ดกระตุกไงอ่ะ
กอมา
โอ้ตัวใหญ่ดีว่ะ
ใหญ่ไม่มีแผลด้วย มีโล4โล5
ตลาดเบาแล้วมาตอนตลาดเบา
เขาเปิดถึง2 ทุ่มอะตลาดอะ
โล่ให้มันตาม พอมาเลยเอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่ใช้อ่ะ
มันไม่กัดอะดิ
ไม่ได้หยอดกาวไงเกาะไว้เฉย
เอ้าฝั่งนู้นก็โดนไป นี่ เอ้าหลุด เอ้ย กัดใกล้ๆนี่ ไม่มีจังหวะวัดเลย <laughs> จะยกยังไงวะ ว่าอยู่นึกว่าติดอะไร ตามมากัด หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง หาเอ้ย อุตส่าห์กัดแล้วนะ
ตรงนี้มีตัวใหญ่อ่ะท้ายบ่อตัวเล็กเดียว
ตัวนี้ใหญ่ ฝั่งนู้นก็ตีเมื่อกี้กัด
ปลาตรงนี้มันกัดยังไงอะ
กัดตึ๊ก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 
เนี่ย
กัดมันกัดไอ้เนี่ย
นั่นไง
มันไม่กัดหนูบ้างเลยอะเห็นตรงนี้เดือด
เมื่อกี้ยังไม่มีจังหวะวัดเลยเมื่อกี้ <laughs> ดึงไปดึงกับมันอยู่เงี้ย
ไอตัวนั้นหนูก็ไม่ได้วัดเลยมันเอาไปเลย เราจะยกเหยื่อขึ้น
ครับนำเก็บ แต่ตรงนี้ยังไม่เห็นกัดเลยตรงเนี้ย ปลาใหม่ก็ใหญ่ ปลาใหม่ก็ใหญ่กัน มันวิ่งมากัดไหมใกล้ๆนี่ หางหนอนอะ กำลังจะยกเหยื่ออยู่แล้วเยอะ ตึงมากเลยอ่ะ ดูดิ
ยอดเลย
มาชากเอาใกล้ๆเนี่ย กำลังยกเหยื่อ เออ
กินเหยื่อเล็กว่ะ
โอ้ ไปละนาเล็ก
ไม่แดกของผมไม่เด็ด
นั่นน่ะกัดอยู่นู่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
แต่ยั้งโล
ทางรถปล่อยมาดีกว่า แม่งหนักชิบหาย คุณอ่ะอยู่ไกล
กินแต่ของกระเบิดว่ะ
โอ้อยู่ตรงนู้นเฉยเลย <laughs> ไปไกลเทล่ะ นึกว่าอยู่ตรงนี้
ความขึ้นหน้าผมเมื่อกี้เลย
เออ ก็นึกว่าติดอยู่ตรงนี้ <laughs> มันแรงเถอะวะ มิดคอเลย ดีไม่ขาดตัวเลี่ยมเลยอ่ะ จะไปโดนกันจะไปโดนกันว่าแล้วเชียว ไปโดนกันซะแล้ว เนี่ย นะ โอ้ ตาย ขึ้นมาก่อน หามานี่
ปลาไซส์ที่สวยงั้นเลยเนาะ
หาอะไรนะ
ไซส์ดีๆงั้นเลยเนาะ
ใช่สวยสวย ใสสวย เอา เกาะหางอีก <laughs> ขอบคุณครับ กะลี กะดี กะดี